ที่ผมว่านะครับเชิญทูตต่างประเทศที่ประเทศหรือว่าทูตที่ไทยที่อยู่ในประเทศนั้นนะฮะนั้นๆน่ะที่สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วว่าสามารถที่จะคุยกับทางกลุ่มฮามาสได้นะครับก็ต้องขอให้ไปช่วยเจรจาให้กับคนไทยนะครับทุกทุกประเทศเลยนะครับเนาะแล้ว โดยเฉพาะอย่างน้อยถ้าถ้าถ้าอิหร่านเนี่ยที่ที่กลุ่มฮามาสเขาเกรงใจถูกไหมครับก็ต้องขอจะจะทำยังไงก็ได้นะครับขอร้องขอให้ช่วยหรือจะทำยังไงก็ได้นะครับจะจะต้อง แลกด้วยสินค้าหรืออะไรยังไงเราก็ต้องยอมนะต้อง เสียเงินประกันก็ต้องยอมเสียนะครับเนาะผมไม่เราไม่ได้สนับสนุนกลุ่มฮามาสแต่ว่าถ้าทางนู้นเขาต่อรองด้วยด้วยเงินนะฮะในในส่วนที่เรา พอที่จะได้แลกกับชีวิตคนไทยในส่วนตัวผมนะผมก็ว่ารัฐบาลไทยก็อ้าวต้องต้องก็ต้องยอมนะครับเนาะก็ต้องยอมประเด็นเนี้ยเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับแรกคือเราต้องคิดถึงชีวิตของคนไทยเป็นอันดับแรกสำหรับผมนะผมคิดอย่างนั้นแล้วผมเชื่อว่ารัฐบาลก็น่าจะคิด